คุณหมอคะ พอดีคนไข้เนี่ยค่ะ แจ้งว่าได้รับผลข้างเคียงจากยาที่คุณหมอให้ไปอาทิตย์ก่อนนะคะ ผลคือแสบร้อนมากค่ะ
คนตัวขาวเขาจะมีแผลได้ยังไง เออ
ตกเขาไม่ใช่ตกเขา
เออตกขาว เห็นไหมก็บอกแล้วตกขาวก็มาชั่ว
เออว่าแต่คุณหมอให้ยาอะไรคนไข้ไปคะเนี่ย
เออ หมอก็คิดว่าเขาอะตกเขา ก็เลยให้ยาหม่องไปทานะ
อย่ามอง
ครับ
ว่าแล้ว ย่าโม ว่าแล้ว แจะนี่ขี้หายเลย โอ้
เฮ้ย
สนับสนุนโดย DBMP ดับเบิ้ลแม็กซ์พลัส
รับคนไข้นะคะคุณหมอ
ครับ
คนไข้เชิญค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ เอ่อคนไข้เป็นอะไรครับ
ก็เป็นคนแค่ไง
เฮ้ย ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นผมหมายความว่าก่อนมาคนไข้เป็นอะไรครับ
อ๋อก็ก่อนมาผมก็เป็นตลกไงครับ
เฮ้ย
เออขอโทษนะคะ คือที่คุณหมอถามเนี่ยค่ะ หมายถึงว่าคนไข้เป็นโรคหรือเจ็บป่วยอะไรมาคะถึงได้มาหาหมอค่ะ ไม่ได้ถามว่าทำอาชีพอะไรมาก่อนค่ะ
อ๋อแล้วหมอก็บอกไม่ชัดเจน
อ่าแล้วสรุปว่าคนไข้เป็นอะไรมาครับ
ก็ไม่เป็นอะไรมากครับก็ว่าจะมาปรึกษาอะไรหมอสักหน่อย
งั้นว่ามาได้เลยครับ อ่า แฟนผมดูอยู่ฟังได้ครับ
แน่ใจ
แน่ใจครับ
ก็ คืออย่างนี้ครับหมอ เมื่อคืนน่ะผมไปเที่ยวคาราโอเกะมามันบ่นที่หมายว่าตัวก็เล็กนานก็นาน จนเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนจนสว่างคาตาเขาบอกว่าผมมีปัญหาอะไรหรือเปล่าผมก็เลยลองมาปรึกษาหมอนี่แหละ
ยันสว่าง
สว่างเลยเหรอ เออ อย่าบอกนะว่าคุณทำอย่างที่ว่าได้ขนาดนั้นนี่คุณนี่มันโคตรสุดยอดเลยนะครับ
อะไรอย่างว่าหมอเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
อ้าวแล้วที่บอกว่ายันสว่างนี่คือเรื่องอะไรอะคะ
หาทางขึ้นเตียงไม่ได้ครับหาทางขึ้นเตียงไม่ได้ครับ พอดีเด็กคาราโอเกะมันพาไปแต่ที่ห้องที่เตียงสูงๆอ่ะ แทนที่จะพาไปห้องแบบ ที่มันต่ำๆหน่อยก็ไม่ได้ผมก็ขึ้นเตียงไม่ได้มันก็เลยเนี่ยอยู่ยันสว่างเขาก็บ่นเลย
โอ้ ผมก็นั่งฟังตั้งนานก็นึกว่าอะไร งั้นเอางี้แล้วกันเดี๋ยวคนไข้ออกไปรับยาด้านนอกได้เลยนะครับ
อืมแล้วหมอไม่ตรวจอะไรหน่อยเหรอผมว่าเนี่ยจะมีปัญหาอะไรสักอย่างอยู่นะ
เออผมว่าดูจากอาการแล้วปัญหาของคุณเนี่ย มันน่าจะเกิดมาจากตรงนี้นะครับผมว่า เชิญคนไข้ออกไปรับยาด้านนอกได้เลยครับ
เชิญค่ะ
ไม่ตรวจหน่อยเหรอหมอ
<laughs> ไม่ตรวจครับ
อืมตรวจหน่อยนะ
อ่าคนไข้คนอื่นรออยู่ครับ
อ๋อครับ
ครับ
คนต่อไปเชิญค่ะ
คนไข้แต่ละราย เชิญนั่งก่อนครับ เป็นยังไงเป็นอะไรมาครับ
เออ เออ
อือฮะ
อะ โตะขาว โตะขาว
อ๋อตกเขา
อ่ะอ่ะ เออ เออเออเออ
ไหนหมอดูหน่อย อุ้ย <laughs> เออ อืมดูจากอาการแล้วหมอว่าคนไข้ไม่น่าจะเป็นอะไรมากนะครับ เดี๋ยว เอายาหม่องนี้ไปทาก่อนนะครับ
อ่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งค่อยกลับมาดูอาการใหม่
เถอะค่ะ
<laughs> ครับเชิญครับ <laughs> โอ้ คนไข้แต่ละคนเนาะ
พี่ฉันว่าวันนี้เราปิดคลินิกเถอะ เจอสองคนนี้แล้วเลิกไม่น่าจะดีแล้วแหละ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ คุณหมอคะพอดีคนไข้เนี่ยค่ะแจ้งว่าได้รับผลข้างเคียงจากยาที่คุณหมอให้ไปอาทิตย์ก่อนนะคะ ผลคือแสบร้อนมากค่ะ
นี่มันคนไข้ที่ตกเขามาหาหมออาทิตย์ที่แล้วนี่ แล้ว รอยช้ำที่ตกเขาเป็นไงบ้างหมอขอดูหน่อยแล้วกันนะ
เออเนี่ย โตะขาวไม่ใช่โตะขาว
ตกเขามันก็ต้องมีแผลหมอขอดูก่อน
เนี่ยจะบ้าเหรอหมอ โคโตขาเขาจะมีแผลได้ยังไง นี่หมอหมอเอ่อผู้การศึกษาได้จากฉลาดมาได้เหรอฮะ หมอผีบ้ามาขอดูแผลเมียกูเฉยเลยเ
เออ เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะคะเดี๋ยวนะคะคือฉันว่าน่าจะมีการเข้าใจอะไรกันผิดแน่เลยอะค่ะเออคุณหมอคะคนไข้เนี่ยค่ะเขาเขาไม่ได้ตกเขานะคะแต่เขาเป็นตกขาวค่ะ
ออ
เอ้าเหรอ
เออ
ตกเขาไม่ใช่ตกเขา
โตะขาว เห็นไหมก็บอกแล้วตกขาวก็มาชั่ว
เออว่าแต่คุณหมอให้ยาอะไรคนไข้ไปคะเนี่ย
เออ หมอก็คิดว่าเขาอะตกเขา ก็เลยให้ยาหม่องไปทานะ
อืม
อย่ามอง
ครับ
ว่าแล้ว ย่าโม ว่าแล้ว แจะนี่ขี้หายเลย
เฮ้ย
โอ้
โอ้
ไปค่ะคนไข้ เดี๋ยวดิฉันพาไปรับยาใหม่ดีกว่าค่ะ ไปค่ะ เชิญค่ะ
โอ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
้
แสบ
เอ่อคุณหมอคะ
ฮะ
คือผมมีเรื่องจะมาปรึกษาหมอ อีกเรื่องได้ไหมครับ
อ่ะได้ว่ามาสิ
เอ่อคือว่าน้องชายของผมเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นใจกับผมเลยครับ คือบาวานะครับผมอุตส่าห์บุปผาฟาโดเข้าไป กำลังจะมูท่าตาซะงั้นเลย คุณหมอมีวิธีจะช่วยไหมครับ อุ้ยอุ้ย เอ่อ คุณหมอครับคุณหมอเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เอ่อคุณหมอครับไม่ต้องมาซื้อกับเรื่องราวของผมก็ได้นะครับนี่คุณหมอซื้อเหมือนกับเป็นเรื่องของตัวเองเลยนะครับ นะครับฮะ อย่าบอกนะว่า คุณหมอ เป็นเหมือน
ใช่ค่ะ
เชอะ
คุณหมออ่ะเขาช่วยคุณอินไม่ได้หรอกค่ะ เพราะหมอเขาอ่ะก็เป็นเหมือนกัน
ฮะ เป็นเหมือนกัน อุ้ย
ตัวนี้เลยค่ะ ไม่ต้องพึ่งมือหมอ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ดีบีเอ็มพี
ดีบี เอ็ม พี ดับเบิ้ลแม็ก
ดับเบิลแม็กครับ
ของ
ของดี
ของดีใช้
ของดี
ใช้
ดีบอกต่อ
ใช้ดีบอกต่อ ใช้ดีจริงๆนะคะ
สนับสนุนโดย DBMP ดับเบิ้ลแม็กซ์พลัส สนใจสั่งซื้อโทรเลย ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง